ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีอุปกรณ์เป็นโคมไฟอะไรอย่างนี้ เห็นไหม นี่ เพิ่งมาใหม่เป็นโคมไฟแล้วก็มีที่ล่อยุงด้วย เป็นยุงอะไรนะ
ก็คือจากปกติที่เต็นท์เราไม่มียุงพอใช้อันนี้ปุ๊บ
มันก็จะ <laughs> ล่อจากที่อื่น
ล่อแม่งมา
<laughs>
อยู่ที่เต็นท์เราเต็นท์
มาที่เราใช่แล้วว่าเขาคิดมาอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาย
หรือไม่เราก็เอาเนี้ยจุดแล้วไปวางเป็นอื่น
เต็นท์อื่นตื่นเช้ามาก็หายไป
เราฟอร์มเหมือนพี่ครับ ผมมีอุปกรณ์ไล่ยุง
ล่อยุง
มาให้พี่ใช้ฟรี
อืม
ก็ล่อยุงไปเต็นท์เขา
คือล่อยุงจากเต็นท์กูไปเต็นท์นู้นไม่ใช่เป็นอุปกรณ์
<laughs> นี่หน้าตาอย่างนี้ ข้างล่างเป็นโคมไฟ ข้างบนเป็นที่ไล่ยุง
คือมันแค่ล่อยุงหรือว่าฆ่าอ๋อโอเค
ฆ่าด้วย เข้าไปแล้วช็อตอะ
ล่อเข้าไปฆ่าเข้าไปช็อตโอเค
เข้าไปแล้วช็อต อ๋อ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตชาร์จไฟ in
อันนี้ใช้ถ่านไหมหรือว่าไม่มีถ่าน
ใช้ถ่าน
ถ่านด้วยแล้วก็เป็นชาร์จ
ชาร์จไฟ in อย่างเดียวเอาไม่ได้
ได้ด้วย คือตัวเขาใช้ถ่านแต่ว่าไม่ได้ใช้
ใช้
ไม่มีแบตใช่ไหม
มีแบต inside อะ
อ๋อโอเค
น้ำหนักไม่มีบอกแต่บอกแค่แบตเตอรี่ 2,200 มิลลิแอมป์อมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นก็ IPX4 ก็คือกันละอองฝนได้
แต่เอาไปจุ่มน้ำไม่ได้
จุ่มน้ำไม่ได้กันละอองฝนได้
แต่ถ้าอยากได้เครื่องใหม่จุ่มน้ำได้
ได้เครื่องใหม่วิธีการใช้งานใช่ป่ะตอนแรกผมก็งงเฮ้ยที่แม่งเปิดไม่ติดวะ มันต้องหมุนตัวนี้ขึ้นมาก่อน เปิด แล้วก็หมุนตัวนี้อีกทีนึง มันเอาแผ่นเนี้ยแผ่นขาวๆข้างในที่ไว้กันแบตเตอรี่อ่ะ ออกมาก่อน เอาแผ่นนี้ออกมาก่อนนะครับ แบตเตอรี่ข้างในก็จะเป็น มาตรฐาน 18650 แบตทั่วไปที่ใช้กับอุปกรณ์ชาร์จแบตสมัยเนี้ยสมัยใหม่
AAA เหรอหรือไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่เป็น 18650
อันนี้คือแบบชาร์จไฟเข้าไป
ตัวเนี้ยแบตตัวเนี้ย ชาร์จไฟจากตัวเนี้ยเข้าไปได้เลย
อืมอืม
มันก็จะใช้กับผู้อุปกรณ์ทั่วไป อย่างตะเกียงโคม LED อ่ะก็เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ถ่านไซส์นี้กันหมดละ
อืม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  แล้วถ่านสายนี้มีขายปะ
มี เยอะแยะ
ตกก้อนละเท่าไหร่
ก้อนละ100มั้ง แต่คือแม่ง คือโอเคอ่ะคือเขาใช้ทั่วไปอ่ะ
อืมอืม คืออันนี้มันเป็นระบบไฟสองแบบคือใช้จากแบตเตอรี่ก็ได้หรือว่าแล้วก็ชาร์จไฟเข้าไปก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
หลักๆคือมันดีไซน์ให้ใช้กับแบตเตอรี่ก้อนนี้แหละแต่ว่า
อืมแต่ถ้าเกิดคุณหา
แบตเตอรี่ก้อนนี้ไม่ต้องแบบดึงออกแล้วไปชาร์จข้างนอก
อ่าอ่าอ๋อก็คือ
มันสามารถใส่ไว้ในนี้แล้วก็เสียบไฟแล้วก็ชาร์จเข้าไปในตัว
เป็นชาร์จ ในตัวโอเค
แต่ถ้าเกิดหมดแล้วไม่ ถ่านหมดก็แค่เปลี่ยนถ่านแล้วมาใส่ใหม่
อ่าอ่า แต่ถ้าเปลี่ยนถ่านแล้วมาใส่ใหม่คุณก็สามารถชาร์จไฟได้เข้าไปอีกได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือชาร์จแบต
ก็ปิดฝาบิด ข้างในมีแปรงให้ด้วย ไว้ปัดยุง แม่งออกแบบมาดีอยู่นะสีม่วงๆเงี้ย
วางไว้ริมน้ำเราสามารถได้แมงดานะ
เนี่ยเป็นสีม่วงๆเห็นว่าไม่รู้นี่เปิดไฟนะเดี๋ยวตอนมืดๆเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที
คราวนี้ละมึงลืมเลยยุงมา
ยุงมาเต็มเลยเฮีย
<laughs> จากที่แม่งไม่มีนะ
อันนี้เปิดไฟโคม
อ๋อโอเคเป็นทั้งโคมไฟแล้วก็ที่ไล่ยุง
ได้2ระดับ3ระดับเลย3ระดับอันนี้เป็นไฟกระพริบ ขอความช่วยเหลือ ข้างบนก็แขวนได้เป็นที่แขวน
เหมาะกับลาวเหมาะกับ
มันเป็นสปริงนิดๆแขวนได้ไล่ยุง
ก็แขวนตามเต็นท์ตามเสาเต็นท์ได้
เดี๋ยวลองมาดูกลางคืนว่ามันจะได้ยุงจริงหรือเปล่าหรือมันจะล่อยุงจากคนอื่นมาที่เรา มันจะเข้าไปช็อตไหมอยากรู้เนี่ย
น่าจะอย่างหลังจริงๆเราสามารถ test ได้เลยโดยการเอานิ้วเข้าไป
ลอง
ไม่ไหว
เขาใช้เขาเห็นเขาไอ้พวกที่มันขายไม้ช็อตยุงมันใช้อะไรนะ
อี
ไอ้สายลุงอ่ะ
เนี่ยมึงเอาหญ้าเนี่ยแปะแปะหรือเปล่า
มันต้องเป็นสายลุงดิมันไม่ช็อตกันอ่ะ
สายลุงคืออะไรวะ
อันที่เป็นโลหะโลหะ
อ๋อเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแปะแปะ
เก้าอี้กู
เอาเหรอ <laughs> เออดีได้ดีได้นี่ได้
เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะแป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 ะยังไงนะ
นี่ครับ ก็นี่เมื่อวานตอนกลางคืนเปิดทดลองใช้ ที่ฆ่ายุงโคมไฟฆ่ายุงตัวนี้ วันนี้เราก็จะมาดูว่า ข้างในมันก็จะเห็นมียุงอยู่ตายอยู่ที่ขดลวด นะครับ ส่วนในเซตเนี้ยมันจะแถมแปรงตัวนี้มาให้ด้วย นี่เอาไว้ทำความสะอาด เขี่ยๆเข้าข้างใน มันจะเก็บอยู่ตรงนี้ แปรงมันจะเก็บอยู่ท่านี้ ในฝามัน นี่ เก็บอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็ถอดฝา แล้วก็มาทำความสะอาดกันได้ ครับ